เกิดอะไรขึ้นกับยายหวึ่งหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องคะโอ้โห หลายคนนะคะมาให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยสำหรับยายหวึ่งหมอลำใจเกินร้อยที่หลายคนหลายผู้หลายคนเนาะอาจจะเห็นไปแล้วเนาะสำหรับยายหวึ่งเป็นไผยายหวึ่งมาแต่ไสนะหลายคนอาจจะบ่รู้นะพี่น้องเนาะแต่ส่วนมากคือรู้แล้วก็คือเป็นแบบ ศิลปินในวงแหละพี่น้องคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสในวงเลยก็บ่ได้ที่บอสบอยหรือคนในทีมงานเนี่ย เพิ่นฮักแพงเพิ่น แบบว่ายังไงล่ะพี่น้องคะแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับแบบยายหวึงนี่นะคะ พี่น้องแล้วคือเนี่ยล่าสุดเลยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะยายหวึงกระไดพี่น้องคะเข้าน้ำเกลือโอ้ตะลิโตนเพิ่นอยู่พี่น้องคะเข้าน้ำเกลืออยู่หลังฮ้านจะกินยาอีหยังแน่มาลุงตุงนางพี่น้องคะจังซี่แหละเนาะก็คือแบบว่าร่างกายเพิ่นก็อายุหลายเลยพี่น้องคะยายหวึงเนาะหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าอายุยายหวึงก็ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่กะ ตามวัยนั่นแหละพี่น้องคะก็คือร่างกายเนาะแล้วก็ช่วงนี้คืออากาศร้อนนำก็เป็นกำลังใจให้บึงนั่นแหละพี่น้องคะแต่ว่าเห็นว่าวันที่ 13-14 นี้ยายบึงจะล่าแต่ว่าทำการแสดงอยู่ที่ พระประแดงโปรโมชั่นแต่ว่ารอยืนยันสถานที่นั่นเองใครอยากเห็นก็ ถ้าอยากเห็นก็สามารถไปเบิ่งในมืออื่นนะคะพี่น้องคะมือวันอื่นๆเนาะแต่ว่าถ้าวันที่ 13-14 นี้ยายบึงจะไม่ว่างเนาะก็คือเพิ่นจะล่านั่นเองพี่น้องคะลาก็คือไปเตรียมสถานที่ไปเตรียมงานเฮ็ดบุญให้ลูกชายที่เพิ่นเสียไปแล้วนะพี่น้องเนาะก็คือ เป็นรูปนี้เลยที่บอสบอยศรีชัยนะคะ ได้เอาลงในเพจของบอยศรีชัยหมอลำใจเกินร้อยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นยายบึงจะไปไหนทำไม บอสบอยศรีชัยกับลูกๆถึงได้มาขอไหว้แบบนี้ หรือมีเรื่องอะไรกันนั่นเองพี่น้องคะเนี่ยหลายคนก็ตกใจพี่น้องคะว่าเอ้าเกิดอีหยังขึ้นยายบึงสิไปไซนี่ค่ะพี่น้องโอ้โหนี่แหละค่ะ แต่ก็ คือเป็นการเตรียมนะพี่น้องเนาะเป็นแบบว่ายายบึงก็คือเป็นการเตรียมทำบุญให้ลูกชายที่เสียไปแล้วก็คือขอมาลาวง แล้วทีนี้บอสบอยศรีชัยก็ได้แบบว่าพาลูกน้องนะคะ พี่น้องคะมาขออนุโมทนาร่วมสาธุน้ำนั่นเองพี่น้องคะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น เหมือนกับว่าร่วมทำบุญด้วยนั่นเองพี่น้องคะแล้วเนี่ยเข้าประเด็นเลยเนาะก็คือเรื่องราวที่แบบว่า จนยายบึงได้เข้าน้ำเกลือนะคะพี่น้องครับว่ามื้อคืนนั่นเองเนาะมื้อคืนเพราะว่าได้ไปเห็นคลิปของพี่แจ็คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจนะคะได้เอามาลงบอกว่าเป็นหยังน้อยายบึงเอ้ยจนได้ใส่น้ำเกลือหลังเวทีเลยนี่แหละค่ะพี่น้องคะพอได้อ่านแคปชั่นพอได้แคปชั่นคือตกใจเอ้ายายบึงเป็นอีหยังคือได้ฮอดได้ใส่น้ำเกลือแล้วคือได้ไปเห็นคลิปนี่ค่ะก็คือแบบเป็นกับแบบว่า บ่สบายบ่มีแห้งสิละค่ะพี่น้องคะแต่กะเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องฟังจักน้อยนึงนะคะพี่น้องคะแล้วก็ขอบคุณคลิปจากพี่แจ็คกี้ด้วยนะคะ ที่ได้ถ่ายลงให้เราได้เห็นกันเนาะอยู่หลังฮ้านที่ยายบึงมื้อนี้เพิ่นก็แบบว่าใส่น้ำเกลือจังซั่นจังซี่กะถ้าอาการดีขึ้นก็สิได้ไปขึ้นฮ้านสร้างความม่วนความซื่นให้แฟนคลับทุกคน กันคือเก่านั่นเองค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคลิปจากพี่แจ็คกี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ได้ถ่ายมาลงเนาะเดี๋ยวจะเอาเปิดให้แฟนคลับทางนี้ได้ดูกันอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับเป็นคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอรีกันด้วยพี่น้องค่ะเดี๋ยวขอรีพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะนี่ค่ะ ก็คือเป็นยายหวึ่งเป็นข้าวน้ำเกลือที่ตนเพิ่นพี่น้องค่ะโอ้ยนี่ค่ะ
น้อง โอ้ย มาไหน แม่นยังล่ะนี่หอยอ้นต้นอยู่นี่ นี่ยังล่ะพ่อ
เมียไหมล่ะ
นี่ไง
เมีย
ใช้น้ำเกลือติหรืออย่างนั้นวิตามิน
น้ำเขาน้ำเกลือแล้วก็ยาบำรุง ยาบำรุงสอง หลอดกับน้ำเกลือกับฉีดยาแก้ปวดปวดขา
ฉีดยาพร้อม
ยากระฉีด ปวด ขา
เมื่อยวะติ
เมื่อย
โอ้ยได้เขาน้ำเกลือแล้วพี่น้องมาเนี่ยโอ้ย มันพูดอะ มันไม่มีจะแบ่งกับแบ่งเด้อมูนมั่งสังขยาแบ่งไว้
คือน้ำบอยคนละอันนั้นก็ได้
อยู่น้ำบ่อยเพิ่นทุกอย่างเลยสิ
มันหอบไป
เออประกันสังคมหยังคือหันเบิดเลยบ่
ประกันก็จะน้ำมันนั่นละ แต่มันแบ่งพวกแบ่งลูกแบ่งเต้าไป
เออ พี่น้องเราเมื่อยเพิ่นอยู่บึงเมื่อยได้เขาน้ำเกลือหลังเวที วิตามินแน่น้ำเกลือแน่อหยังแน่ล่ะบำรุง
ดีอย่างแน่ผู้เหลือ
มันไม่มีหอดฟอร์มาลิ
ไม่ไรกับว่าอยากเขา
แน่กันไม่อยากเขาต้องมันเมื่อยก็กินต้นก็
อันไอ้จะมินนี่ว่า
บ่มีเบิดบ่ได้ซื้อวิตามินมาไว้กับวิตามินมาขาย มันโดดไปแล้วมันบูดนะคันบ่ได้ขายเห็นไหม ก็เลยบอกมา
เมื่อเขากินมื้อละ3 ขวด4 ขวดมีว่าท่านได้กินมีแต่ไม่จะมีแต่
นี่แหละค่ะพี่น้องคะเป็นคลิปเนาะสำหรับพี่แจ็คกี้เพิ่นได้ถ่ายให้เราได้เห็นกัน แล้วแฟนคลับเนาะได้ให้กำลังใจเยอะมากๆ ให้กำลังใจอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวว่าเนี่ยยายหวึ่งไส้ไวเดอร์มาสร้างความมวลความซืนอีก เห็นเศร้าไว้นี่แหละอากาศร้อนบางคนก็ว่าพี่น้องคะสู้ด้วยญาติกำลังใจให้จ้านี่ค่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เก่งคักพอหวึ่งอายุกระเติบร่างกายแข็งแรงไว้เด้อครับสร้างสีสัน ความมวลความตลกต่อไปเด้อครับนี่แหละค่ะขอให้หายไวนะจ๊ะ หยุดงานแสดงพักผ่อนอยู่บ้านเถอะพ่อเอ้ยเจ้าคือสู่ใจคักแท้แข็งแรงไวเด้อนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะโอ้แฟนคลับเพิ่นเว้าดีดีพี่น้องหายไวนะจ๊ะพ่อวึงชอบดูเวลาพ่อวึงตลกนิ่งๆแต่ขำไม่หยุดว่าสันพี่น้องคุณนะให้กำลังใจค่ะ สู้ๆนะคะแล้วคนก็ว่าอย่ากินยาไรเด้อเด้อสิเป็นไตได้แล้วคนก็ว่าสิพี่น้องคะมันก็ต้องกินอยู่แล้วบ่เนาะสำหรับยาเนาะกะ ถึงว่าเรื่องอื่นกับ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิเป็นหยังแหน่กะเฮาก็กินบรรเทาความที่เฮาแบบว่าเป็นในช่วงนี้ไปก่อนนะคะพี่น้องลางคนก็เพิ่นก็หวังดีแหละพี่น้องคะว่าเอออย่ากินยาหลายเด้อซั่นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะเป็นกำลังใจให้แดดมันแฮงฮ้อนคักยายหวึ่งก็มันเป็นตาเมื่อยนำอยู่ลางคนก็ว่าพี่น้องคะ ใส่ไว้เด้ออากาศร้อนมากรักษาสุขภาพนะคะยายหวึ่งขอให้ร่างกายแข็งแรงค่ะเนี่ยหายไวนะคะเนี่ยค่ะ FC ให้กำลังใจดีมากเลยพี่น้องคะ FC เพิ่นเหนียวแน่นเพิ่นให้กำลังใจดีดีแฮงสำหรับใจเกินร้อยนะคะพี่น้องคะคือว่าแบบโอ้โหหลายท่านหลายคนนะคะสิรู้แล้วว่า ใจเกินร้อยเนี่ยพลังบวก FC คือแบบโอ้ยล้นหลามกันเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะเดี๋ยวจะเปิดคอมเมนต์นิดๆหน่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแฟนคลับเพิ่นเว้าถึงยายหวึ่งว่าจังใดจังสันจังซี่นะคะพี่น้องคะเนี่ย ลางคนก็บอกว่ายายหวึ่งนับเป็นปรมาจารย์ของวงใจเกินร้อยที่ลูกทุกคนควรเคารพนับถือจ้า ภูมิใจในบอสบอยและซ้อแอนเนาะกตัญญูยืนหนึ่งแถมเป็นผู้นำในเรื่องของการ แต่ละเรื่องจริงๆนะคนกับว่าพี่น้องคะ รักนะคะยายหวึ่ง ยายหวึ่งจะไปใส่เนาะจ้า แล้วคนก็บอกว่าโอ้ยข่อยหูจักยายหวึ่งก็ย้อนคลิปไทยขุดกระปูกับ บอสบอยว่าสันพี่น้องเนี่ยเป็น โมเมนต์ที่น่ารักเนาะลางคนเพิ่นก็สิเห็นในไลฟ์สดแน่ของบอสบอยแน่หรือว่าเป็นคลิปน่ารักคลิปตลกๆเนาะพี่น้องเนาะลางคนก็สิเห็น กับยายหวึ่งอยู่แล้วพี่น้องคะบอสบอยเพิ่นหยอกล้อเพิ่นเล่นเพิ่นม่วนเพิ่นหัวกับยายหวึ่งหลายแฮงพี่น้องคะบ่เฮาได้ม่วนกันเด้พี่น้องคะเนาะเบิ่งแต่ละคลิปแต่ละข่าวก็พอได้หัวพอได้ม่วนไปนำเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สร้างสีสันความม่วนความซื่นให้ทั้งโลกออนไลน์แล้วก็ทั้งหน้าเวทีอีกด้วยนั่นเองเนาะจะได้กลับมื้อนี้เนาะก็บอกถึงยายหวึ่งเนาะก็ขอให้แบบว่า หายไวๆนะคะขอให้แบบว่าเซาเมื่อยเร็วๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมาสร้างความม่วนความซื่นให้พี่น้องทางแฟนคลับ FC หน้าฮ้าน FC ทางโลกออนไลน์ทางไกลให้ได้เห็นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ยายหวึ่งค่ะ